สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ เชฟจ๋าสูตรลัดความอร่อยนะคะ วันนี้มาในเพจ JQ ปูม้านึ่ง ตอนนี้ก็ยิ่งเป็นกระแสอยู่นะคะ คือใบกัญชา นี่ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เชฟจ๋ามาไลฟ์ในเพจ JQ ปูม้านึ่งเพราะว่าอยากจะขอใช้พื้นที่ของเพจ JQ ปูม้านึ่งนะคะ เพื่อเป็นการโปรโมทและเป็นการสื่อสารกับผู้บริโภคทุกท่านนะคะ ว่าตอนนี้ใบกัญชาของเราเนี่ยถูกกฎหมายแล้ว แล้วก็ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเชฟจ๋าเนี่ยก็สามารถเอาใบกัญชาเนี่ยมา create เป็นเมนูต่างๆได้ แล้วว่าการซื้อก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ยุ่งยากหรือซับซ้อนนะคะ เราสามารถหาซื้อได้ตาม วิสาหกิจชุมชนใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เรา หาซื้อใบกัญชาได้ตามวิสาหกิจชุมชน หรือว่าร้านที่มีใบอนุญาตในการขายนะคะ ร้านอาหาร ร้าน คาเฟ่หรือว่า บ้านต่างๆ ที่ไปหาซื้อใบกัญชามาแล้วเนี่ยมีใบแล้วจะมาทำเป็น create เมนูอะไรเพื่อกินให้อาหารมื้อนั้นมีอรรถรสที่ดียิ่งขึ้น หรือว่าเรารู้สึกได้กินอาหารเพื่อเป็นการบำบัดการรักษาเนี่ยเราก็มาดูกันเลยค่ะว่าเมนูอะไรบ้างที่เราสามารถใช้กับใบกัญชาได้นะคะ จริงๆอาหารไทยเนี่ยมันก็ค่อนข้างเข้ากับใบที่เป็นใบสมุนไพรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ รสชาติคือมันสามารถกลืนไปกันได้ ไม่ได้แบบว่าเอ้ยเหม็นเขียวหรือว่าไม่ได้แบบว่ากินไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเชฟจ๋าก็จะมาทำให้ดูเลยว่า พอเรามีใบกัญชาแล้ว หรือเราไปซื้อใบกัญชามาขายในร้านอาหารของเราแล้วเนี่ยนะคะ เราจะ create เป็นเมนูอะไรได้บ้าง วันนี้เชฟจ๋าเลือกมา 3 เมนูเด็ด ๆ ก็คือฉู่ฉี่กุ้งใบกัญชา แล้วก็ พิซซ่าหน้าใบกัญชา แล้วก็ข้าวเหนียวเปียกใบกัญชาอ่ะเมนูขนมหวานก็ทำได้นะข้าวเหนียวเปียกใบกัญชาเรามาดูกันนะคะว่า เมนูที่ทำวันนี้ง่ายเร็วสะดวก แล้วก็เพิ่มมูลค่าได้ขนาดไหนค่ะ เรามาดูวัตถุดิบที่โต๊ะกันนะคะ เราจะมีกุ้งแม่น้ำวันนี้เลือกใช้กุ้งแม่น้ำแบบกุ้งนิ่ม เพราะว่ากุ้งนิ่มเนี่ยการทำก็ค่อนข้างจะง่ายรวดเร็วนะคะ แล้วก็สามารถทอดได้ทั้งเปลือกเลย อันนี้พริกแกง น้ำตาล น้ำมันพืชกะทิ และเครื่องปรุงต่างๆนะคะที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็มีพิซซ่าต่อก็จะมีเบคอน มี ตัวชีสนะคะ ขนมหวานก็จะเป็นข้าวเหนียวข้าวโพด แล้วเดี๋ยวจะสับใบกัญชาใส่ลงไปด้วย โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเชฟจ๋าเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่า หัวกะทิลงไปก่อน พอเราใส่กะทิเราก็เปิดไฟแรงได้นะคะ ตัวฉู่ฉี่เนี่ยหัวใจของฉู่ฉี่ก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสมุนไพรไทยนะคะ ที่ใส่เพื่อเพิ่มอรรถรสในการกินเพื่อความหอมเพื่อมันเขาเรียกเป็นอโรมาของอาหารไทยเนอะ แต่เราใส่ใบตัว รากผักชีกระเทียมพริกไทยก่อนนะคะ เราละลายรากผักชีกระเทียมพริกไทยกับกะทินะคะ ให้เข้ากัน แล้วก็สามารถอันนี้เป็นพริกแกงเผ็ด เชฟจ๋าใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลยนะคะ1ช้อน สำหรับผู้ที่เข้ามาชม เมนูกัญชาเมนูพิเศษที่ของเชฟจ๋าแล้วนะคะสามารถกดไลค์กดแชร์ ไปที่หน้า Facebook ของตัวเองได้นะคะว่าวันนี้เป็นเมนูพิเศษจริงๆ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็นเมนูนี้บ่อยๆนะคะอันนี้เป็นเมนูตอนนี้เขาเรียกเป็นกระแสเลยกดไลค์กดแชร์เพจ JQ ไปอีกได้นะคะ โอเค ระหว่างนี้เราก็ผัดพริกแกง กับกะทิ เราใช้ทัพพีเนี่ยค่ะตีให้พริกแกง แตกนะคะไม่ให้เป็นก้อนนะถ้าไฟมันร้อนมากเราหรี่ไฟหน่อยลงสักหน่อยได้ค่ะ เพื่อไม่ให้พริกแกงเนี่ยดีด บางคนที่ไม่เคยทำอาหารพอเจอพริกแกงดีดเนี่ยก็จะกลัวแล้วเราหรี่ไฟลงได้เลยค่ะ
ถ้าเป็นฉู่ฉี่เนื้อหรือว่ามัสมั่นอย่างนี้ได้ไหมคะ
ค่ะ ถ้าใช้ จะเปลี่ยนเป็นพริกแกงมัสมั่นใช่ไหมคะได้ค่ะวิธีการทำเนี่ยคล้ายๆกันเลยค่ะก็คือเอาพริกแกงมาผัดกับกะทิค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากทำแบบฉู่ฉี่เนื้อหรือว่าพะแนงเนื้อใส่ใบกัญชาอย่างเงี้ยจะได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะแต่ว่าต้องดูก่อนว่าคุณลูกค้าเนี่ยเลือกใช้เนื้อส่วนไหนถ้าเป็นเนื้อน่องลายที่มีความเหนียวมากอะต้องเอาเนื้อไปตุ๋นก่อนนะคะตุ๋นกับหางกะทิก็ได้หรือว่าตุ๋นกับน้ำซุปธรรมดาก็ได้เนื้อน่องลายใช้วิธีเวลาการตุ๋นเนี่ยขั้นต่ำคือ2ชั่วโมง2ชั่วโมงในการตุ๋นเนื้อนะคะแต่ถ้าเป็นเนื้อแบบว่าเนื้อเกรด A เขาเรียกอะไรเนื้อ A5 อย่างเงี้ยไม่ต้องตุ๋นไม่ต้องอะไรนะคะสามารถสไลด์ ใส่ลงไปในพริกแกงได้เลยแต่ว่าพริกแกงต้องผัดที่สุกก่อนค่ะ พอเนื้อที่เราหรือว่าเราได้เนื้อเกรด A ที่เป็นเนื้อสันในที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปตุ๋นก่อนเนี่ยนะคะเราสามารถ สไลด์เป็นแผ่นเป็นแผ่นพอพริกแกงเนี่ยเราผัดสุกแล้วเราปรุงรสสุกแล้วเนี่ยค่ะเราก็เอาเนื้อใส่ลงไปได้พอระหว่างที่เราเนื้อใส่ลงไปเสร็จเนี่ย ให้เราอะเด็ดใบกัญชาหรือว่า chop เนี่ยค่ะโปรยลงไป พอเนื้อสุกเนื้อแบบว่ากำลังเริ่มเซ็ตตัวสุกเราปิดไฟทันทีเลยค่ะ เพื่อให้กลิ่นของใบกัญชาเนี่ยยังคงอยู่ในตัวเนื้อแล้วก็พริกแกงค่ะ เราจะเห็นนะคะว่า พริกแกงแตกตัวดีมากแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวพอเราผัดไปเรื่อยๆนะคะใช้ไฟอ่อนๆเงี้ยก็จะมีน้ำมันพริกแกงออกมาค่ะ พอตอนนี้ไฟมันอ่อนเราก็สามารถเร่งไฟขึ้นมาได้อีกหนึ่งระดับค่ะ สังเกตในหม้อนะคะเราจะเริ่มเห็นน้ำมันพริกแกงเนี่ยค่ะ ค่อยๆออกมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าหัวกะทิแตกมันแล้วก็พริกแกงก็เริ่มผัดได้ที่ค่ะ เราก็จะเริ่มปรุงรส โดยน้ำตาลปี๊บโดยน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ใช่ค่ะ หัวใจของการทำแกงอ่ะจะแนะนำให้ใช้น้ำตาลปี๊บมากกว่านะคะ
เพราะอะไรคะ
เพราะน้ำตาลปี๊บจะมีความหวานหนักเขาเรียกว่าหวานแบบหวานหนักๆอะค่ะถ้าน้ำตาลทรายก็จะหวานเบาๆหวานแหลม
อืม หวานแหลม
ถ้าเราต้องการเพราะพริกแกงเนี่ยมันมี <coughs> เครื่องเทศก็คือ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดสมุนไพรไทยเนี่ยเยอะใช่ไหมคะเราต้องมันจะมีความขมของ เขาเรียกของสมุนไพรเนี่ยเราต้องเอาความหวานหนักๆเนี่ยมาตัดขมเนี่ยค่ะชูชีเนี่ยเราจะทำแบบข้นเลยนะคะวันนี้
ฉู่ฉี่กุ้ง
ค่ะ
แล้วฉู่ฉี่อะไรได้อีกคะ
มีฉู่ฉี่กุ้งฉู่ฉี่ปลา ฉู่ฉี่ปลาทูฉู่ฉี่ปลาแซลมอนฉู่ฉี่
อืม
ไก่หน้าอกเอามาสไลด์ทำฉู่ฉี่ได้ค่ะฉู่ฉี่เนื้อจริงๆฉู่ฉี่ทำได้กับทุกอย่างเลยฉู่ฉี่ผักก็ได้ถ้าเป็นสาย vegetarian สายเจสายมังสวิรัตินะคะก็เอาผักเนี่ยมาทำเป็นฉู่ฉี่ได้แล้วเราก็ add ตัวน้ำปลาลงไปหน่อยนึงแต่คือต้องบอกแล้วว่าพริกแกงเผ็ดเนี่ยเขาจะใส่เกลือกับกะปิไว้อยู่แล้วนะคะซึ่งพริกแกงจะมีรสชาติค่อนข้างที่จะ เขาเรียกเค็มเค็มไปปลายนิดๆน่ะเราใส่น้ำปลาเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เชฟจ๋าจะใส่ไปประมาณช้อนเล็ก
แล้วใบกัญชาใส่ตอนไหนคะ
ๆใบกัญชาใส่ตอนที่พริกแกงเนี่ยผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อให้กลิ่นใบกัญชาเนี่ยยังคงอยู่นะคะเพราะความเราเชฟจ๋า ไม่อยากทำลายกลิ่นของใบกัญชาออกเพราะมันเป็น signature ของหัวใจของการที่เราต้องการกินใบกัญชาเพื่อให้รู้รสใช่ไหมคะเราก็ต้องเก็บรักษากลิ่นไว้พริกไทยป่นนะคะ ใส่ไปสักนิดหน่อยนะคะจะบอกฉู่ฉี่เนี่ยเขาจะต้องหอมพริกไทยด้วยถึงจะเป็นฉู่ฉี่แท้ เชฟจ๋าขอเติมน้ำ ซุปสักนิดนึงค่ะ
หอมมากอะ
และตอนนี้นะคะก็จะเลือกใบกัญชา สับใส่ลงไป อันนี้ใช้ประมาณ 3-4 ใบนะคะ 3-4 ใบเล็กนะ
อันนี้เหมาะสำหรับร้านอาหารที่จะไปเพิ่มเมนู
เพิ่มมูลค่า
เพิ่มมูลค่าให้กับอาหารของตัวเอง
ค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราก็ใส่ใบมะกรูดใช่ไหมคะสมัยนี้เราก็ใส่ใบกัญชาค่ะเพื่อเพิ่มมูลค่า
เพื่อความ มีเพิ่มมูลค่าแล้วก็ได้ลิ้มรสของใบกัญชา
ค่ะ ใช่ สีก็จะเขียวๆสดๆแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็ปิดไฟได้เลย นี่ ค่ะ เปิดไฟ แล้วก็น้ำมันนะคะเทใส่กระทะ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเพิ่มมูลค่าอาหารนะคะ แล้วก็เป็นอาหารที่อยู่ในกระแสเนี่ยทุกคนก็อยากลองทุกคนก็อยากจะได้ลิ้มรสหรือว่าได้รับรู้ว่าเอ้ยกัญชาเนี่ยกินเข้าไปแล้วมัน มีเอฟเฟกต์อะไรกับร่างกายไหมจะบอกว่าเชฟจ๋าได้ลองกินจาก เพจ share กันเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่ามันทำให้เราอ่ะผ่อนคลายจริงๆนะแล้วว่าเราก็ได้นอนหลับสบายด้วย คือไม่ได้บอกว่ารู้สึกว่ากินแล้วเราจะต้อง
แล้วมันขำไหมคะเวลากินเสร็จแล้วมันขำตลกไหมอะไรเงี้ย
ก็มีนิดนึงค่ะก็มีนิดนึงก็คือหัวเราะแบบ
มีนิดนึงฮะ
เขาอารมณ์ดีแบบไม่มีสาเหตุ
ต่อไปประเทศไทยจะอารมณ์ดีกันทั้งประเทศ
ค่ะเราไปสยามเมืองยิ้ม
เป็นสยามเมืองยิ้ม
โอเค
ต่อไปจะเป็นสยามเมืองหัวเราะ
อันนี้น้ำมันเราก็เริ่มร้อนได้ที่แล้วนะคะระหว่างที่น้ำมันร้อนเนี่ยเชฟจ๋าจะเริ่มหรี่ไฟหน่อยหนึ่งเพราะไม่อยากให้มันร้อนเกินไปเราก็จะเอากุ้ง แม่น้ำกุ้งแม่น้ำกุ้งนิ่มแบบนี้นะคะ คลุกลงไปทั้งตัวเลยคลุกแป้ง
ผ่าแล้วก็คลุกแป้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันก็จะดีดๆเด้งๆนิดนึงนะคะ
และสมมติว่าถ้าเกิดว่า เราไม่กินทอดเอาไปนึ่ง
ได้ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำฉู่ฉี่ราดเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้ค่ะ
โอ้โห และสมมติว่าถ้าเกิดเป็นแบบกุ้งแชบ๊วยกุ้งมังกรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ค่ะหรือว่าถ้าเราจะแบบไม่กินกุ้งทอดไม่ชอบกินกุ้งนึ่งเพราะกุ้งนึ่งก็จะแบบเขาเรียกอะไรมันก็จะน้ำเยอะเราไปย่างให้หอมๆก่อนแล้วก็มาราดฉู่ฉี่ก็ได้ค่ะ
อืมถ้ากุ้งไม่ต้องทอดนี่อาจจะได้กินที่ JQ นะคะเพราะว่าพอเป็นเมนูทอดปุ๊บเนี่ยก็จะอมน้ำมันก็อาจจะแบบ
ค่ะ
Delivery ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกุ้งย่างราดซอสฉู่ฉี่เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะแบบว่ามีให้ชิมกันนะคะที่
กุ้งย่างอ๋อ
JQ ปูมานึ่ง ตักข้าวมารอเลย อันอื่นคือ พอสุกแล้วมันจะแข็ง
แข็ง
พี่เชฟคะแล้วเราจะแต่งหน้าเดี๋ยววันนี้เชฟสอนแต่งหน้าอาหารที่ทำจากเมนูกัญชาด้วยนะคะคือวันนี้ที่เชฟมาสอนเนี่ยคือสามารถเอาไปทำเป็น
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อาชีพหรือเป็นกับข้าวได้เลย
ค่ะ
ถ้าไม่กินกัญชาก็ไม่ต้องใส่กัญชาแต่ว่าเชฟจะบอกเคล็ดลับทั้งหมดว่าทำยังไงเหมือนสักครู่เนี่ยที่บอกว่ากุ้งเนี่ยสุกแค่
ใช่
70% 80% แล้วก็
ค่ะ
ให้หยุดแล้วเพราะว่าเนื้อจะแบบว่าสุกพอดีไม่แข็งไป
ใช่ เดี๋ยวมันจะแข็งไปใช่ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะซึ่ง คนที่ทำกับข้าวไม่เป็นก็อาจจะแบบสุกไปเลยบนกระทะ
แล้วยังไงคือยังไม่สุกเราก็ดูสังเกตง่ายๆนะคะว่าเนื้อกุ้งอ่ะ มันยังเด้งเด้งฟูๆขึ้นอยู่แต่ถ้าเนื้อกุ้งที่มันหดเข้าไปในกระดองเยอะมากๆเนี่ยค่ะอันนี้เขาเรียกว่ากุ้งสุกเกินไปค่ะ
ค่ะ เข้าใจแล้ว
ค่ะ
อุ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรามีกุ้งใหญ่ก็แบบได้เลยเต็มที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รอบหน้าเราอาจจะเป็นกุ้งแม่น้ำไหม
อ่า พอเราได้กุ้งแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะเราจะเห็น นี่เราจะเอาช้อนส้อม เนี่ยค่ะมันจะมีน้ำถ้ามันยังมีน้ำออกมาเนี่ยเราไม่ต้องตกใจนะคะว่ากุ้งไม่สุกหรือเปล่าหรือว่าเราต้องทอดใหม่หรือเปล่าพอเราวางไว้อย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวความสุกความร้อนของมันอ่ะจะพุ่งเข้าไปข้างในมันจะสุกได้ด้วยตัวของมันเองแล้วจริงๆอ่ะการกินกุ้งอ่ะเขาจะไม่กินแบบเนื้อสุกมาก
สุก100%อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่มันจะต้องกินเนื้อฉ่ำๆอ่ะ
ฉ่ำๆโอ้โห
ค่ะ โอเค ค่ะ เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราก็อันนี้เราซับพักซับน้ำมันไว้ก่อนนะคะเราก็มาดูที่ตัวซอส อุ่นซอสอีกรอบนึงนะค่ะเราก็เปิดไฟ อุ่นซอสอีกรอบนึงค่ะ ระหว่างอุ่นซอสเนี่ยเราก็จับกุ้งลงจานแบบนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าน้ำมันถูกซับไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ นี่นะคะ มาวันนี้จะใช้ซอสแบบเข้มข้นเลยนะคะ โอเคพอซอส ร้อนอุ่นได้ที่ค่ะนี่นะคะเราจะ
อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวได้เลยนะ
ใช่
มีความหิว
เราก็เอาซอสเนี่ยค่ะ ราดแนวยาว
อยากเห็นหน้าตาของอาหารตอนสำเร็จ ว่าจะเห็นใบกัญชายังไงคะ
เดี๋ยวได้เห็นนะคะเนี่ยอย่างที่สีเขียวๆที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ใบมะกรูดนะคะ
เป็นใบกัญชาใช่ไหม
จะบอกว่า พอใบกัญชาเนี่ยกลิ่นไปโดนซอสนะคือกลิ่นอาหารอ่ะมันตีขึ้นแบบดีดีแบบ กลิ่นดีอ่ะอาหารนี่คือกลิ่นดีขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม
ค่ะเสร็จแล้วเราก็เอาหัวกะทินะคะ
อืมราดซอสแล้ว เมนูนี้ดีงามมากเลยค่ะเชฟ
ค่ะ สะบัดลงไปบน พริกแกงได้เลยนะคะ ค่ะ แล้ว เราก็จะมีใบกัญชาที่เมื่อกี้เชฟได้แอบ ดูไว้ เด็ดได้นะคะ
ใส่เหมือนผักชีใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ค่ะเราก็อาจจะตัดผักชีออกไป หรือว่าตัดใบมะกรูดลงออกไปแล้วก็
อ๋อ
หาใบกัญชาที่ชิ้นกำลังพองามใช้คำว่ากำลังพองาม
อ๋อเราก็เลยกะทิสดนิดนึงเคี่ยวอ๋อ
ค่ะ แล้วก็เอาพริกเมื่อกี้คือเตรียมใบมะกรูดมาจะใส่อะพอมาเห็นใบกัญชาแล้วใส่ใบกัญชาดีกว่าใบกัญชาคือหอมมาก
ไม่ต้องใส่เลย อืม
ค่ะ เดี๋ยวก็เอาพริก
อุ้ย ดูดีอ่ะ
ค่ะ
จานนี้เราใส่ใบกัญชาไปประมาณกี่ใบอะคะ
เมื่อกี้เชฟจ๋าที่สับใส่ไปเนี่ยใช้ใบเล็กประมาณ2 ใบ 3 ใบเองค่ะ
ก็คือตีซะว่าหนึ่งจานก็ควรใช้ประมาณหนึ่งใบประมาณนี้นะ
ใช่ไม่เกินจริงไม่เกินเพราะว่าปกติจานนี้มันมีใบกัญชามันก็ใบใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมแต่จริงที่ใส่ไปยังไม่ถึงใบใหญ่
อ๋อ ลูกค้าถามว่าแถมใบได้ไหมคะแถมใบถ้าเกิดกินไม่เกินวันละ8ใบก็ได้อะเนาะ
ค่ะ
ก็ได้อยู่
ค่ะแล้วก็พริก เมนูแรกเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ฉู่ฉี่ใบกุ้งใบกัญชา
ชูชี กุ้งใบกัญชา ถ้าใครอยากได้ซอสเข้มซอสเยอะนี้ก็ได้นะคะ
ไม่
นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะเราจะเห็นใบเนี่ยคืออันนี้คือการเพิ่มมูลค่าอาหารขึ้นมานะคะจากปกติเราขายฉู่ฉี่กุ้งขายอยู่จานละ300 350ใช่ป่ะพอเราใส่ใบกัญชาเราเพิ่มมูลค่าเราก็สามารถอัพเป็น เท่าไหร่อ่ะ700ก็ได้800ก็ได้เพราะว่าใบกัญชาไม่ได้หาซื้อหรือหากินได้ง่ายๆนะแล้วก็จะได้ลิ้มรสความอะไรอรรถรสอีกไปอีกหนึ่งรูปแบบโอเคเสร็จไปแล้วที่เมนูฉู่ฉี่กุ้ง